สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยน cursor เมาส์หรือลูกศรเมาส์นะครับ นี่เห็นไหมเป็นรูปเจ๊ น่ารักมากเลยนะ สามารถเอาไปเล่นในเกมได้ด้วยนะ นี่ สวยนะเล่นในเกมได้ด้วยเนี่ย นะ ขั้นตอนแรกนะกดเข้ามาในลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็น เว็บไอเนี้ยนั่นแหละเข้ามาเลย แล้วเราไป หาดาวน์โหลดมาสักอันหนึ่งนะอันไหนก็ได้นะเนี่ยกดไปแถวๆนี้แหละ สมมติผมจะไปที่อันไหนเดียวเอาน่ารักน่ารัก คอสถูก ไปที่อันนี้นะไม่ต้องกดตามผมก็ได้นะ นี่น่ารัก เอาทุกคนจะเอาอันไหนก็เลือกเลยนะ เดี๋ยวผมขอเลือก ก่อนนะ เยอะมาก มีเรื่อง Adventure Time ก็มีนะ เยอะแยะเลย ยังหาที่ถูกใจไม่ได้เลยสักอัน ไหนดีอะ ช่วยเลือกหน่อย เอาแบบภาพขยับก็ได้นะฮะ ที่จริงมันเปลี่ยนง่ายมากอ่ะ มาหน้านี้แหละ สมมติผมจะเปลี่ยนเป็น เจ้าหญิงอะไรวะเจ้าขอถ้าหญิงชื่อว่าอะไรก็กดเข้ามาแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้เลยอะ มันก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้มานะฮะ พอเราได้เป็นไฟล์แบบนี้มาเราปิดทิ้งไปเลยก็ได้ครับ เราไปที่ Windows นะ กดไปที่แว่นขยายนะ ของใครมีแว่นขยายก็กดถ้าของใครไม่มีแว่นขยายก็ นะถ้าของใครแบบไม่มีแว่นขยายทำไง ก็ไปที่ Windows กดไปทีนึง แล้วก็กดอะไรก็ได้นะ กดเป็นตัวอักษรอะไรก็ได้บนคีย์บอร์ดอ่ะ G ก็ขึ้นแล้วเราก็ พิมพ์ว่า Control Panel นะฮะ Control Panel อย่างเดียวเลย เราก็กดเข้าไปที่เมนู Control Panel อันนี้เปิดง่ายสุด โลโก้ไอคอนไปที่อันที่สองนะฮะ ไม่ใช่ ถูกแล้ว เปลี่ยนได้นะ แล้วก็ไปที่เมาส์นะ มันจะได้มาเป็นเมนูประมาณนี้นะ ไปที่ อันเนี้ย point อะไรสักอย่างเลย แล้วก็ไปที่ตรงนี้เลยนะครับโบนะตามเลยนะครับ ไปที่ to ไอที่เราโหลดมาเมื่อกี้ เราแป๊บ แล้วกด apply รอนานหน่อยนะ มัน กำลังโหลดอยู่ ถ้าขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะ รอไป เนี่ย ถ้าแบบนี้แสดงว่าได้แล้วนะ นี่ สวยเลยใช่ไหมฮะ แต่ผมจะเปลี่ยนไปใช้อันเดิม <laughs> เพราะว่าอันนี้ไม่ค่อยชอบ แล้วก็ไปโหลดมาได้เรื่อยๆเลยนะ ไอ้พวกข้างล่างมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าได้แล้ว เนาะเราก็ปิดทิ้งเลย เนาะ สวยเลยนะฮะ ไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้หมดเลยนะฮะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กด sub กด subscribe ไลค์แชร์นะฮะ ก็กดด้วยนะ ไม่งั้นผมขอให้ทำไม่ได้นะฮะ ไปเลยฮะ ปิดโปรแกรมไป